ในวันนี้ มีเพื่อนแท้เคียงข้างกายมันจะเสียง
คุณหายไปแล้ว
ฮะ แล้วนาบุญหายไปไหนอะ แล้วหาทั่วแล้วเหรอ
เฮ้ย พวกนายเป็นอะไรกันเนี่ย
ท่านนาบุญหายไปแล้ว
นาบุญหายไปแล้วเหรอ แล้วหายไปนานหรือยังอะ
ข้าไม่เห็นน่ะ ข้าไม่รู้เหมือนกันว่าหายไปตอนไหน
โถ่ย ทำไมเอาแต่ใจตัวเองอ่ะ เป็นผู้หญิงคนเดียวเดินลุยป่าได้ยังไงอ่ะ รนหาที่แท้ๆเลย
โอ้ย
อุตส่าห์ทำฟอร์มไม่สบายนึกว่าสำเร็จซะละ
ทีหลังแกก็ทำให้มันเนียนๆหน่อยสิวะ
อะไรยังไม่เนียนอีกเหรอถ้าเป็นเมื่อคืนนะเว้ยฉันให้ออสการ์ตัวเองแล้วตุ๊กตาทองอ่ะ
หรือไม่ก็ทำให้มันตายๆไปเลยอ่ะ
อันนี้แกแช่งฉันเหรอแต่จะตาย
นี่พวกท่านจะเถียงกันทำไมเนี่ย ข้าว่าเรารีบออกตามหาท่านนาบุญกันดีกว่า
เออไป
ขอโทษนะเพื่อนๆฉันไม่อยากเป็นตัวถ่วงทุกคน พวกนายตัดสินใจถูกแล้วแหละที่เข้าเมืองไป ถ้าพวกเราเป็นอุตรทิศทั้งห้าจริงๆเราต้องกลับมาพบกันอีกสิ
นึกว่าจะหนีข้าพ้นอย่างนั้น จะลากคอพวกแกมาให้ได้พวกอุตรทิศ
หลุม
นี่เหรออุตรทิศ ฝีมือเจ้ายังอ่อนหัดนัก นี่ ฤทธิ์เยอะนักนะ คิดว่าแค่นี้จะหยุดข้าได้เหรอ
ใช่ไหม มากใช่ไหม มากใช่ไหม อุตลินที่เหลืออยู่ที่ไหน บอกนะ จะบอกยัง ไม่บอก
ข้าเอง ข้าเองสุมิตรา สุมิตรา ข้าเองท่านเป็นอย่างไรบ้าง
นาบุญ ทางนี้ลูก วันนี้แหละ มันเป็นวันตายของแก
หยุดนะรุทธวรมัน
สุมิตรา คุณทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ
ข้ายอมตายแทนท่านได้ทุกเมื่อ รีบหนีไปออกไป
สุมิตรา ยอมแพ้ข้าซะเถอะ ถ้าไม่งั้นเจ้าตายแน่นะ
ไม่ ข้ายอมตาย แต่ข้าไม่ยอมให้เจ้าได้ตัวอุตรทิศทั้งห้าไป ปล่อยนะ พ่อรีบตามไปแล้ว
สุมิตรา จ้า จ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แรดที่ไหนมาชนวะ
วิทยา
แรดและชาวะ
อาชา
เอาชา อ๋อเอ้ย เป็นไงบ้างวะ นั่นน่าไปโดนอะไรมา
อย่าเพิ่งพูดเลยตอนนี้นะ รีบไปช่วยสุมิตราก่อนดีกว่า
สุมิตราอยู่ไหนอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับน้องสาวข้า
ไอ้รุทธวรมันอ่ะ มันจับตัวสุมิตราไปอ่ะ และตอนเนี้ย เธอกำลังบาดเจ็บด้วย
แล้วพวกมันไปทางไหน
เมื่อกี้ มันขี่ม้าผ่านไปทางเนี้ย พวกคุณไม่เห็นเหรอ
เอ้า ก็ไม่เห็น แล้วมันขี่ม้าไปนะไม่มีทางตามทันหรอก
ท่านสังกร มันเป็นความผิดของผมเองอะ สุมิตราถูกจับตัวไป ก็เพราะช่วยชีวิตผมไว้
เฮ้ย จะจะไปไหนเราเดี๋ยวดิ
ปล่อยผม ผมจะไปช่วยสุมิตรา
สุมิตราถูกจับตัวไปที่ไหนอะนายรู้เหรอ
ถึงไม่รู้อะนะ ผมก็จะไปช่วย ปล่อยผมนะวิทยาเดี๋ยวดูสุมิตรา
อาชาฟังก่อนดิ ในเมื่อที่นายไม่รู้มันพาสุมิตราไปที่ไหนแล้วจะไปช่วยเขาได้ยังไง
ท่านสังกร มีวิธีไหนไหมอะ ที่ช่วยน้องสาวคุณได้อะ คุณบอกผมมาสิ
แล้วมันจะยังมีทางไหนอีกล่ะ ในเมื่อมันจับตัวสุมิตราไปแล้ว
คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะ สุมิตรา เป็นน้องสาวคุณนะ คุณจะไม่ทำอะไรเลยเหรอ
แล้วที่น้องสาวข้าเสียชีวิตอะเพื่ออะไรล่ะ เพื่อช่วยชีวิตท่านไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้น อย่าให้สิ่งที่น้องสาวข้าทำไปต้องไร้ค่า ข้ามีหน้าที่รักษาชีวิตพวกท่านเอาไว้ แล้วพากลับเมืองให้เร็วที่สุด เมืองของข้า กำลังรอความหวังจากพวกท่าน
และชีวิตของน้องสาวคุณน่ะ จะเป็นยังไงบ้าง คุณไม่เป็นห่วงเลยเหรอ
แล้วทำไมข้าจะไม่ห่วง ข้าอยากจะไปกุดหัวพวกมันด้วยซ้ำ มีคนมา เฮ้ย เฮ้ย นาบุญ พวกเราเป็นห่วงเดี๋ยวแทบแย่ แล้วแล้วทำไมหนีมาคนเดียวแล้วไม่บอกพวกเราล่ะ
เฮ้ยนี่นี่ นั่นพาใครมานั่นน่ะ
นี่พ่อฉันเอง ฉันหาพ่อเจอแล้ว แล้วสุมิตราล่ะ สุมิตราล่ะชา สุมิตราอยู่ไหนอะชา ได้ตามมาช่วยสุมิตราทันไหม
ขอแค่เพียงในวันนี้ มีเพื่อนแท้เคียงข้างกายมันจะเสี่ยงแค่ไหนก็คุ้มกันที่เรา ได้เกิดมา ไม่ก็คุ้ม
ภัทรวรมันลูกแม่ ขอบใจท่านมากนะท่านราชครู ที่ตามหาดวงไฟมาให้ข้าจนได้
ข้าเป็นผู้ที่ทำดวงไฟแห่งชีวิตหายไป ข้าต้องรับผิดชอบนำกลับมาคืนอยู่แล้ว ข้าไม่สมควรที่จะได้รับความดีความชอบใดๆหรอกมหาเทวี
และนี่ท่านราชครูเจอดวงไฟแห่งชีวิตได้อย่างไร
เรื่องนั้น ข้าค่อยเล่าให้ท่านฟังภายหลัง แต่ตอนนี้ข้ามีเรื่องที่น่ายินดีกว่านั้นมารายงานให้มหาเทวีทรงทราบ
เรื่องอะไรหรือท่านราชครู
ตอนนี้ อุตรทิศทั้งห้าได้เดินทางใกล้จะถึงเมืองของเราแล้วมหาเทวี
ข้าดีใจจริงๆที่ได้ยินเช่นนั้น
แต่ว่า ตอนที่ข้าได้เจอกับสุมิตรานั้น เธออยู่กับอุตรทิศเพียงคนเดียวเท่านั้น ข้าจึงได้สั่งให้สุมิตรา ออกตามหาอุตรทิศที่เหลือ และให้นำทั้งห้าคน รีบกลับเข้ามายังเมืองโดยเร็วที่สุด
และอีกนานแค่ไหนท่านราชครู ที่อุตรทิศทั้งห้าจะมา
คงไม่นานมหาเทวี อาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้ แต่สิ่งที่ข้ากังวลก็คือ การที่อุตรทิศทั้งห้าจะเดินทางเข้าเมืองมานั้น คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป เพราะว่าไอ้วามพราหมณ์ มันคงจะต้องหาทางขัดขวางอย่างถึงที่สุด แล้วก็หาทางที่จะแย่งชิงตัวอุตรทิศไปให้จงได้
ไอ้วามพามันจับพ่อไปขังคุกเหรอ แล้วทำไมมันต้องจับตัวพ่อไปด้วยอ่ะ พ่อไปทำอะไรให้มันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มันจะจับพ่อไปเชือด สังเวยเลือดให้เจ้าแม่ซาตานของมันเลยสิ พูดแล้วยังขนลุกไม่หายเลยลูก นี่ลูก ต่อไปนี้นะ เราจะไม่พรากจากกันอีกต่อไปแล้วรู้ไหม
จริงนะคะพ่อ แล้วต่อไปเนี้ยถ้าพ่อจะเข้าป่าไหนอ่ะพ่อต้องขออนุญาตหนูก่อนด้วย แล้วถ้าหนูไม่ให้อ่ะนะพ่อก็ห้ามไป เข้าใจไหมคะ
จ้าแหมให้ลูกบังเกิดเกล้า
สุมิตรา ตอนเนี้ย คุณอยู่ที่ไหนอะ คุณเป็นยังไงบ้าง ผมอยากจะไปช่วยคุณน่ะ แต่ ผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไง ไหนคุณบอกว่า ผมเป็นอุตรทิศไง แล้วทำไมอะ ตอนนั้นพลังมันถึงไม่เกิดขึ้นกับผม ผมจะได้ช่วยคุณได้อะ ทำไมอะ ทำไม
อาชา ขอบใจนะที่พาพ่อมาหาฉันน่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ผมเห็นคุณมีความสุขอ่ะ ผมก็ดีใจ
สำหรับนายอ่ะแค่คำขอบใจมันยังน้อยไปด้วยซ้ำ นายอ่ะ ทำให้ฉันได้พบพ่อ ทำให้ฉันมีความสุขที่สุดในโลกเลยนะ ตั้งแต่ฉันได้รู้จักนายอ่ะ นายก็นำแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตฉัน นอกจากพ่อแล้วอ่ะ นายอ่ะเป็นคนแรกเลยนะ ที่ทำให้ฉันอุ่นใจเวลานายอยู่ใกล้ๆอ่ะ
บดินทร์
นี่นายจะไปไหนอ่ะ
เธอเคยสนใจฉันด้วยเหรอ ว่าฉันจะไปไหนอ่ะ ใช่ดิ อัชฌาเป็นคนเจอพ่อของเธอ แล้วก็พาพ่อเธอมาหาเธอที่นี่อ่ะ ฉันคงไม่มีความหมายสำหรับเธออีกแล้วแหละ
เดี๋ยวบดินทร์ คุณอย่าเข้าใจผิดสิ จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่มีอะไรเลย มันก็แค่ความรู้สึกดีๆแบบเพื่อนเท่านั้นเองอ่ะ
เพื่อนเหรอ
ใช่
ว่าไงนาบุญ อาชาคิดกับเธอแบบเพื่อนน่ะ แล้วเธอ คิดกับอาชาแบบไหน
พอเหอะบดินทร์
เธอก็บอกมาสิว่าเธอคิดกับอาชายังไงอ่ะ
ฉันไม่จำเป็นต้องบอกนายว่าฉันคิดยังไงกับชา
เดี๋ยวนะบุญ
เธอเคยบอกไม่ใช่เหรอ ว่าเป็นตายยังไงเธอไม่ไปกับพวกนี้อ่ะ แล้วตอนนี้อ่ะเธอเปลี่ยนใจแล้วใช่ไหม
นี่คงจะเป็นครั้งแรกในชีวิตข้า ที่ได้ ใกล้ชิดเจ้านะสุมิตรา ข้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมหัวใจของข้า ถึงมอบให้แก่เจ้า ทั้งๆที่เจ้า ไม่เคยสนใจที่จะ เหลียวมองข้าเลยแม้แต่นิดเดียว ข้ารู้นะ ว่าในใจของเจ้า คิดถึงแต่ไอ้ภัทรวรมันเพียงคนเดียว ทั้งๆที่มันตายไปแล้ว มันตายไปนานแล้ว แต่ข้ายังมีชีวิตอยู่ ไม่มีใครเคยสนใจเหลียวแลข้าแม้แต่นิดเดียวเลย สุมิตรา เจ้าเจ้าอย่าขยับนะ ถ้าเกิดเจ้าขยับมากกว่านี้เลือดมันจะออกมากกว่านี้ เดี๋ยวข้าจะทำแผลให้
อย่ามาโดนตัวข้า
สุมิตราไม่ต้องห่วงนะคือ ข้าข้ามีน้ำอมฤต ของเจ้าแม่ที่วามพามมอบให้กับข้า ถ้าเกิดนำน้ำอมฤตนี้ใส่ไปในแผลแผลจะหายภายในชั่วครู่ สุมิตรา
ข้ายอมตาย แต่ไม่ยอมให้เจ้าเอาน้ำสกปรกนั่นน่ะมาแปดเปื้อนตัวข้าหรอก
ทำไมเจ้าทำแบบนี้ นี่ คำหนึ่งเจ้าก็บอกว่ายอมตายสองคำเจ้าบอกว่ายอมตาย ชีวิตเจ้ามัน มันไร้ค่านักหรือไงฮะ เจ้าถึงได้ยอมสละชีพเพื่อไอ้อุตรทิศคนนั้นน่ะ
ทำไมข้าจะทำไม่ได้ในเมื่อข้าได้สละชีวิตเพื่อคนที่ข้ารักอ่ะ
เจ้าว่ายังไงนะ คนที่เจ้ารักอย่างนั้นเหรอ อุตรทิศคนนั้นเป็นคนที่เจ้ารักอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่ปล่อย
ข้าบอกให้ปล่อยไง
ข้าไม่ปล่อย
ปล่อย
ไม่ปล่อย
ปล่อยข้านะ
ไม่มีวันปล่อย
แล้วจะทำไม
เจ้าคิดว่าเจ้าจะหนีข้าพ้นอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้เจ้าอยู่ในกำมือข้าแล้ว ข้าจะทำอะไรกับเจ้าก็ได้ แค่จะขังเจ้าไว้ จนกว่าเจ้าจะตายอย่างสมใจไง
ไม่มีทางปล่อยปล่อย ปล่อยข้า
สุมิตรา
ปล่อยข้านะ
ไม่ปล่อย
ปล่อยข้าข้าเกลียดเจ้า
ข้ารู้นะว่า ว่าข้ารักเจ้า
ข้าเกลียดข้าเกลียด ข้าเกลียดเจ้า มหาเทวีดีกับเจ้าขนาดไหน เจ้ายังคิดทรยศ ไปเข้าข้างของวามพราหมณ์ชั่ว คิดชิงราชบัลลังก์ คนชั่วอย่าง แผ่นดินนี้ยังไม่ควรจะเหยียบอยู่ด้วยซ้ำ
ท่านมั่นใจเหรือท่านราชครู ว่าอุตรทิศทั้งห้าจะเข้าเมืองมาหาเรา
เรื่องนั้นข้ามั่นใจ แต่เรื่องที่ข้าไม่แน่ใจก็คือ ทั้งห้าคน จะใช่อุตรทิศทั้งห้าตามที่คัมภีร์ตันตระมหามายามน ได้ทำนายเอาไว้หรือ ยังไงคืนนี้ ข้าคงจะต้องขอทำพิธีเพื่อพิสูจน์ก่อน
ท่านจะพิสูจน์ยังไงท่านราชครู
แม้ว่าตอนนี้คัมภีร์ตันตระมหามายามน จะตกอยู่ภายใต้เงื้อมือของไอ้วามพราหมณ์ แต่ข้าก็ยังจำบทสวดที่ว่าด้วยการกำเนิดดวงดาวแห่งอุตรทิศทั้งห้าได้เป็นอย่างดี และถ้าทั้งห้าคนที่กำลังเดินทางเข้าเมืองมานั้น เป็นอุตรทิศทั้งห้าจริง ด้วยอำนาจแห่งบทสวดนี้ จะปรากฏดวงดาวประจำตัวของทั้งห้าคน สุกสว่างทั่วท้องฟ้าในค่ำคืนนี้อย่างแน่
เพียงในวันนี้มีเพื่อนแท้เคียงข้างกาย